หัวข้อที่ได้รับมอบหมายให้บรรยายวันนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนะนำให้รู้จักว่าเทคนิคในการทำงานเกี่ยวกับ NSTDA Plant Phenomics ว่าเราทำงานยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็จะได้ทราบว่า NSTDA Plant Phenomics มันช่วยนักวิจัยในการทำงานยังไงได้บ้าง ซึ่งเราก็จะได้แนะนำว่ามันมีลักษณะของแพลตฟอร์มต่างๆใน NSTDA Plant Phenomics มีลักษณะเป็นเช่นไร แล้วก็สามารถที่จะทำงานในการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยในรูปแบบใดบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาด้าน morphology นะคะ หรือลักษณะทางสันฐานวิทยา หรือว่าศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสรีรวิทยาของพืช รวมทั้งอุณหภูมิของต้นพืช แล้วก็เกี่ยวกับการใช้กล้องเพื่อศึกษาดูว่าสารสำคัญต่างๆในพืชเนี่ยเราจะสามารถที่จะ วัดออกมาได้อย่างไรบ้าง นอกจากนั้นเนี่ยแนะนำเรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มของ NSTDA Plant Phenomics แล้วก็จะมีตัวอย่างงานวิจัยให้ดูอะค่ะว่างานวิจัยของเราเนี่ยค่ะเป็นงานวิจัยที่จะศึกษาว่าพืชแต่ละอย่างเนี่ยค่ะมันจะสามารถที่จะหาปริมาณหมายถึงระดับน้ำเท่าไหร่นะคะในการปลูกพืชแต่ละชนิดนะคะเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยบางทีเวลาเราปลูกไปเนี่ยบางทีเราลดน้ำแม็กซิมัมคือลดน้ำเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็เปลืองแต่ว่าถ้าเราหาจุดออปติมัมให้กับพืชเนี่ยค่ะมันก็จะสามารถช่วยประหยัดน้ำได้ ซึ่งมันจะเหมาะสมในงานวิจัยในตอนนี้ที่เป็น issue สำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับ climate change พอดีอะค่ะ แล้วก็ได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับว่าวิธีการในการศึกษาว่าวิธีการใช้ NSTDA Plant Phenomics ในงานวิจัยที่จะต่อยอดในเรื่องของเกี่ยวกับการนับดอกในมะเขือเทศ การนับผลในมะเขือเทศประมาณนี้ค่ะ ใจจริงๆแล้วรู้สึกดีใจมากเลย เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่คาดหวังว่าจะมีการตอบสนองที่หมายถึง response กลับมาเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอคำถามอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งคำถามพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราบรรยายไปมันอยู่ในใจเขาแล้วทำให้เขาสงสัยว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ หรือว่าพารามิเตอร์ตัวนี้ มันคืออะไรอะไรเงี้ย เพราะว่า ใน NSTDA Plant Phenomics เนี่ยพารามิเตอร์ที่เราได้มันจะมีศัพท์ใหม่เยอะแยะเลยสำหรับนักวิจัยเกี่ยวกับพืช เพราะฉะนั้นพอเขามีคำถามมาเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย เราอยากจะเปิด vision ให้สำหรับคนฟังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเวิร์กช็อปตัวนี้ค่ะนะคะก็เป็นการเปิด vision จริงๆว่าให้คนได้รู้จักว่า Plant Phenomics คืออะไร อาจจะไม่ต้องทำกับเราก็ได้แต่ว่าเป็นการเปิด vision ว่ามันช่วยอะไรสำหรับนักวิจัยคนไทยมากกว่าว่า มันไม่ได้เฉพาะว่าเราจะวัดเป็นแบบ classical นะแต่ว่าเรามีเครื่องมือเนี้ยที่จะช่วยร่นระยะเวลาในการทำงานวิจัยแล้วก็ทำให้การทำงานเรามีความเที่ยงตรงมีความแม่นยำมากขึ้นซึ่งนักวิจัยสามารถที่จะมีผลการทดลองแล้วก็มีการตีพิมพ์ที่มีคุณภาพมากขึ้นในเวทีระดับโลกได้นะคะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาดู Facility ที่ทันสมัยมากเลยนะครับ ที่ใช้ในการศึกษา ลักษณะปรากฏของพืชนะครับ ซึ่งตอนแรกสมัยก่อนเนาะเราก็วัดฟีโนไทป์แบบ manual นะครับ แล้วก็อาจจะช้า แต่ทีนี้พอมีอุปกรณ์มีเครื่องมือเหล่านี้มันก็ทำให้การศึกษาด้าน phenotyping มันเร็วขึ้นมากเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้ คิดว่าสามารถเอาไปใช้งานในการศึกษาพืชที่เราทำนะครับผมซึ่งจะทำให้ช่วยลดเวลาการทำงานได้อย่างมาก และก็สามารถ generate ข้อมูลได้เยอะมากเลยครับ เพื่อเอามาใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็สร้างโจทย์วิจัยใหม่ๆครับผม เราได้พบกับนักวิจัยที่ทำงานด้านนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะสามารถสร้างความร่วมมือได้ในอนาคตครับผมขอบพระคุณมากสำหรับการจัดกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ Hub of Knowledge สำหรับผลิตการเกษตรมูลค่าสูงด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมที่ดีนี้ขึ้นมาครับผมขอบคุณมากครับ
รู้สึกดีได้เห็นเทคนิคนะคะที่นำไปใช้ได้จริง แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตเกี่ยวกับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงการเกิดโรคต่างๆในพืชค่ะ งานทางด้านโรคพืชหรือโรคที่เกิดกับพืชเนี่ย ความที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการเข้าใจในการเกิดโรคและการควบคุมโรคให้ได้อย่างถูกต้องในการเลือกใช้วิธีการควบคุมโรค เพราะฉะนั้นการที่เรามีเทคโนโลยี ต่างๆ พวกนี้เข้ามาใช้ในกระบวนการที่เป็น early detection และสามารถให้เข้าใจถึงว่าสาเหตุจริงๆเป็นอย่างไรนะไปสู่กระบวนการป้องกันกำจัดได้ถูกต้องและทันท่วงทีไม่ให้เกิดการระบาดของโรคค่ะ ก็ขอบคุณทีมผู้จัดนะคะทั้งสวทช และเทคโนโลยีชีวภาพเกษตรนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะที่เปิดโอกาสให้คณาจารย์นักวิจัยได้เข้ามาร่วมฝึกอบรมในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับโอกาสดีๆนะคะในการจัดการอบรมค่ะของ Hub of Knowledge สำหรับผลผลิตทางการเกษตรมูลค่าสูงนะคะ ที่ได้ให้มาอบรมนะคะสำหรับการใช้เทคนิคทาง phenotyping ค่ะในการวิเคราะห์ลักษณะทางสรีรวิทยาของพืชค่ะ คิดว่านำไปใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสอนหรืองานวิจัย อย่างในด้านของงานสอนเนี่ยค่ะตัวเอเองค่ะจะเป็นอาจารย์ที่รับผิดชอบทางด้านสรีรวิทยาการผลิตพืชสวนโดยตรงอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนทั่วไปเลย หรือว่ามุ่งเน้นไปที่กลุ่มผัก ซึ่งตรงนี้ค่ะการที่เราได้เอาความรู้ใหม่ๆเทคนิคทาง phenotyping ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคที่ใหม่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็สามารถนำไปต่อยอดค่ะถ่ายทอดให้นิสิตได้ฟังจากแต่ก่อนเนี่ยค่ะเราอาจจะเคยรู้จากใน paper ในเอกสารทางวิชาการ วันนี้เนี่ยค่ะได้มีโอกาสมาเห็นของจริงมาลองทำจริงเนี่ยค่ะความลุ่มลึกในการเข้าใจเนื้องานเนี่ยก็จะมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะไม่ใช่งานสอนอย่างเดียวค่ะ ในส่วนของงานวิจัยค่ะ ตัวเอเองเนี่ยค่ะคือมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสรีรวิทยาการผลิตพืชสวนหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นในผักหรือว่าในทุเรียนด้วยค่ะ ปกติค่ะเราก็จะใช้เครื่องมือเป็นชิ้นๆค่ะ ในการวัดค่าทางสรีรวิทยาต่างๆ ที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยก็คือเคยวัดอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นเครื่องมือ 3 อย่างใช้เครื่องมือ 3 ตัวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราได้มีโอกาสทำงานวิจัยร่วมกันค่ะ แล้วก็ใช้เครื่อง phenotyping เนี่ยค่ะ ต่อไปงานมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้การตรวจวัดในครั้งเดียวเนี่ยค่ะ ได้ผลการทดลองที่ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ก็นอกจากได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์การเรียนรู้เพราะไม่ได้เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ ได้สัมผัสเครื่องมือจริงด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็ได้คนที่สอนทางสรีรวิทยาเหมือนกันเชื่อว่าวันนี้ค่ะ ทุกท่านเนี่ยมีพื้นฐานความรู้ทางสรีรวิทยาที่เหมือนๆกันค่ะ เป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยที่มาจากต่างมหาวิทยาลัยรวมถึงผู้ถ่ายทอดความรู้ค่ะ ทั้งในส่วนของท่านวิทยากรส่วนใหญ่จากทีมทางสวทชเองค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเกิดความร่วมมือแล้วก็สร้างงานวิจัยร่วมกันได้ค่ะ